เราก็ประสบความสำเร็จ
ตรงนั้นอีกตรงนั้นอีก
โอ้ ใช่ นี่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 โอ้ยตรงนั้นอีก โอ้ยสองดอกโอ้ยโอ้ยอันนี้ อันนี้ อันนี้ โอ้ยนี่นี่ดอก ดอกแม่ดอก ดอกลูก นี่นี่ลูกน้อยๆเนี่ยกำลังโผล่มาเลยเนี่ย
เอาเลยเอาเลย
โอ้ย
เฮ้ยมัน
โอ้ โหเขามาปั่นจักรยานกัน สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาในป่าอีกแล้ว <laughs> เรากลับมาเก็บเห็ดกันอีกแล้ว กลับไปบ้าน เออหลับก็ฝันถึงเห็ด <laughs> เออ
<laughs> ฝันเลย
ตื่นก็
ฝันเห็นปลาเห็ด
ฝันถึงเห็ดใช่อะ ทำ ทำอะไรอ่ะ ผัดเหมือนที่ อืม พี่ฟิลิปทำอ่ะ อร่อยมากแบบนั้นน่ะ ใส่แค่เกลือพริกไทยอะไรเงี้ย
อืม
ก็อร่อยแล้ว
ลองทำ อืม
ทำป่นเห็ดอร่อยมาก นี่ขนาดยังไม่ได้แกงเห็ดนะ ไม่มีใบย่านางอ่ะ
ไม่ใส่หนูก็ไม่ใส่
เหรอ
อืม
เออเดี๋ยว พี่ว่าไอเห็ดไอเนี่ย เห็ดผึ้งเกาลัดอ่ะ น่าจะแกงอร่อย
มันจะแบบกรุบๆมัน
เออ กรึบ
ถ้าดอกเล็กๆแข็งๆมันจะได้เห็ดเผาะพี่ไก่รู้จักไหม
อ๋อ รู้จักชอบกินด้วยเห็ดเผาะ
อืมมันจะกรุบๆแล้วเห็ดผึ้งมันจะนุ่มๆแบบว่าอืมละลายในปากเลย
แพงนะ อืม
อืม
สวยดูสิ
ใส่ผักเอ่ออีตู่นะ ผักชะอมผักหวานหนูใส่อ่ะสามอย่างรวมกัน
โอ้ โอ้ย ไม่มีอะดิ ผักชะอมเนี่ย
อืม
เตรียมตัวก่อน โอ้ ป่ามันสวยสวยค่ะ
อย่างเงี้ย มันหวาน
ดูสิ มันใช่เห็ดขอนไหม ขอนสนอะไรที่เขาว่า
อืม
อืม
มันเป็นรูปหัวใจ
อ่า แล้วนี่เกาลัด
ดอกแรก
ดอกแรกเกาลัดกรุบๆเนี่ย อืม กำลังแบบว่า ละอ่อนเลยเนี่ย <laughs> โอเค อันนี้เราได้อีกเห็ดหนึ่งพี่น้อง เพราะว่าเห็ดไข่มุก อืม เก็บแล้วนะ ตายหรือเปล่าก็ไม่รู้ ค่อยว่ากัน เจอแล้ว อืม ปุ้ยดู มันต้องมีเพื่อน
นี่ไง
ฮะ ย่า ใช่
อุ้ยกบกบนำทาง
โอ้ ยเฮ้ย นี่ไง เห็นไหมมีเพื่อนนี่
กบนำทาง
มันขึ้นด้วยกัน
กบนำทาง
เอ อ เจอแล้วค่ะทุกคน มันจะต้องอยู่กันเป็นหมู่เป็นคณะ นี่ไง เจอแล้ว นี่ ดอกแรกหมานๆค่ะ ดอกแรกหมานๆ ว้าว กำลังกินเลย เฮ้ย แซ่บๆ
เป็นขนมปังเลย
ใช่ อันนี้เป็นแบบว่า เป็นปู่ย่าตาทวดเลย ปู่ย่าตาทวดของเห็ด ดู เป็นกระด้งเลย บานเป็นกระด้งเลย อืม
นู่นก็มีนู่น
อ๋อ นี่ นี่ก็มี นี่ก็แก่แล้ว นั่น มันแก่มากเลยเหรอ?
จับดู
นี่
ถ้าเอาต้องเอาไปแช่ช่องฟรีซเลยนะ
ใช่ หรือไม่ก็ต้องทำกินเลยอะ อืม เออ งั้นไปเอาอ่อนๆดีกว่า อุ๊ย เอาอันนี้กราบลานะคะ กราบลานะคะ คุณย่า <laughs> คุณย่าเห็ด นี่ดอกนี้ อุ๊ย อันนี้ก็ดอกหนึ่ง แต่ว่ามันแก่หรือเปล่าวะเนี่ย แล้วค่ะ เจออีกแล้ว โอ้ย เดี๋ยวนะ ดูก่อน ดูก่อน อืม ถอนเลย นี่ กำลังงามๆ พอกินเลยแบบนี้ ไม่แก่มาก นี่ ดูข้างใต้นะ มันจะมีฟองน้ำ ถ้าเป็นสีเข้มๆก็คือจะแก่มากแล้ว แต่ก็อันนี้กำลังกิน อร่อย ได้ไหม เนี่ย
จะ
โอ้ยนิ่มแล้วเหมือนกันน่ะ หรือว่ามันโดนฝนวะปุ้ย
เอาไหม
ไม่รู้เนี่ย
ใช่ มันโดนฝน
เออ มันโดนฝนมันก็เลยนิ่มเลย ดูดิ เสียดายอ่ะ โอ้
เสียดายเนาะ
เสียดาย อืม อันนั้นก็ยังโอเคอยู่ โอ้ย เนี่ยเห็ดอะไรก็ไม่รู้ เห็ดอะไรก็ไม่รู้ ถ้าไม่รู้เราก็ไม่เก็บ ตอนนี้ปุ้ยกำลังทำความสะอาดโต๊ะ โต๊ะกินข้าวอยู่ <laughs> โต๊ะกินข้าว โอ้ เราห่อข้าวมากินด้วยวันนี้
ห่อส้มตำมากิน
วันนี้เราจริงจังกันมาก เราเอาข้าวมากินด้วย อุ๊ย แต่ว่าเห็ดเพียบเลยตรงเนี้ย
เด็ดกินเลยไหม
<laughs> กินแกล้มส้มตำเลย <laughs> เออ ตายแล้ว ลูกก็ยัง
ลูกโตแล้วหนู
<chuckles>
<laughs>
พี่ลูกยังเล็กอยู่เนี่ย เห็ดเพียบเลย เห็ดอะไรก็ไม่รู้ อืม ดำๆ ใช่ทั้งนั้นเลย
น้ำ
อืม ดูภัตตา ภัตตาคาร ร้านอาหาร ร้านอาหาร มิชลินกลางป่า โอ้ บรรยากาศเลิศหรูอลังการ
มากินกลางป่า
<laughs> เออ มากินกลางป่าเลยอืม
เห็บก็
เห็บก็เดี๋ยวไม่เป็นไร
ไป
เดี๋ยวก็
หา
จก อืม มีของ ของพี่ทำ กะเพราค่ะ กะเพรา กะเพราตำพริกเข้าตา กะเพรา กะเพราเมืองนอกต้อง
ไหนไม่เห็นมีพริกเลย
มันอยู่ในนี้แหละ ต้องใส่แครอทด้วยค่ะ ต้องขออภัยแฟนกะเพรา เอาถ้วยไหม เอาข้าวอ่ะข้าวสวยไหม
เอาใส่อะไร
พี่ พี่จะเอา พี่จะกินข้าว
หนูไม่เอาข้าวสวยอ่ะกินข้าวเหนียว
เนาะ โอเค อร่อยเวอร์ ใช่ อืม ดอกอ่อนๆ อืม ใช่ เออ เนี่ย สีมันเห็นไหม เมื่อ เมื่อกี้สีมันจะคล้ำน่ะ
เนาะอ่ะ
อ้าว ไม่เอาเหรอ?
ไม่เอา
ทำไมไม่กล้าเหรอ?
ไม่กล้า กินเฉพาะเห็ด ที่ที่เคยกิน ที่รู้จัก
<laughs> นี่จำไม่ได้ด้วย อืม นี่ไง สองดอก ใช่ คิดว่านะ เพราะ อุ๊ย นี่ไงอีกดอกหนึ่งปุ้ย อุ๊ย อีกดอกหนึ่ง อุ๊ย สวยงาม อีกดอกหนึ่ง คิดว่าเขาตาไม่ดีเท่าเรานะปุ้ย นี่เห็นไหม เห็นไหม ถ้ามันแบบว่าใบไม้ปิดอย่างนี้ ใบไม้ปิดอย่างนี้ เออ สีมันเหมือนใบไม้เลยทุกคนดู เออ จะมองเห็นไหมเนี่ย เออ เหมือนเลย เหมือนใบไม้แห้ง แต่ว่า สายตาคนไทยค่ะ พี่น้องค่ะ สายตา <chuckles> สายตาเรื่องกินเรื่องใหญ่ <chuckles> เราจริงจังทุกเรื่อง เก็บค่ะ เก็บค่ะ สวยงามเลย สวยงาม ตามท้องเรื่อง เจอแล้ว เจออีกแล้ว นี่ กำลังสวยๆเลยต้นนี้ โอ้ย อยู่เกิดในเหล่าเห็ด เห็ดขอนหรือเปล่า แบบนี้เขาเรียกเห็ดขอนไหมครับพี่น้อง อือ ไม่กล้า ไม่กล้าเก็บเลย เราเอาแต่เห็ดผึ้ง ว้าว โอ้ย กำลังกินเลย แบบนี้กำลังกินเลย อันนี้เกาลัด อืม มันจะกินเอาไปแกงอร่อย กรึบๆ นี่ ได้เกาลัดมาอีก อุ๊ย สามดอก อืม อืม วันนี้ผลงาน ผลงานยังไม่ได้ตามเป้าเลย <chuckles> ผลงานยังไม่ได้ตามเป้าเลย แต่กินข้าวอิ่มแล้ว <chuckles> เห็นอะไรอะ
เห็ดขอนไหม
ไม่รู้อ่ะ เออ แต่ว่านะ คล้ายๆนะ ไหนปุ้ยได้อะไรมา เนี่ย เห็ด เห็ดขอนน่ะเหรอ
อืม
อืม อืม
อ่ะ
นี่ ดอกหนึ่ง
ไม่ใช่สีชมพูนะ อุ้ยหัวโลด
หัวหลุด <laughs> เฮ้ย ไหน ไหน ไหนถอดหมวกออกมาดิ เออ คงใช่แหละ เนี่ย ไส้มันน่ะ สีชมพูอยู่
อันนั้นคนละสีเลย
อืม
แต่อันนี้ใช่ เอาไหม
เนี่ย เอา เอา เออ
แต่อันนี้ชมพูชัดสุด ชัดสุด
ผึ้งหรือเกาลัด ไหนขาดิ
เกาลัด
เกาลัด
เป็นสี
อืม เกาลัด
แต่ว่ามัน
อุ้ยหัวหลุด <laughs> โอ้ย ทำไมมัน หัวหลุดเกาลัด <laughs> โอ้ยตายแล้ว ใช้ความรุนแรง ไม่ได้ใช้มีดตัด เอ๊มาแล้ว เน่าหรือเปล่าเนี่ย อุ้ยได้อยู่ ได้แล้ว ได้แล้วพี่น้อง โอ้ตรงนี้อีกดอกนึงอีกดอกนึง อีกดอกนึงอีกดอกนึง นี่ นี่ไง มันหลบแม่อยู่ตรงนี้ออกมาซะดีๆอ่ะ นี่ เก็บค่ะเก็บ
แสดงว่า
ยังมีอยู่ปุ้ย
ด้านใน ข้างในยังเพียบ
เออเราต้องเดินเข้าไปข้างในแล้วงั้นน่ะ
โอ้ตรงนี้แก่หมดแล้ว
โอ้ นั่นน่ะตรงนั้นน่ะมีไหม อุ้ย สวยงามท่านผู้ชมสวยงาม
โอ้มีคนเก็บ
จริงอะ
เนี่ยรอยตัด
เหรอแล้วทำไมเขาเขามองไม่เห็นสองดอกนี้
เขาตัดแล้วเขาทิ้งอ่ะ
เหรอ นู่นข้างในอ่ะนั่นน่ะดอกนึงเล็กๆที่มันมีสองดอกอ่ะโอ้ยสายตายาว
โอ้
<laughs> สายตายาว มองเห็นเห็ดมาแต่ไกล
โหมองเห็นเฉยเลย
นั่นน่ะเล็กอ่ะไปเอาดอกนั้นไป
เอาไปเอา
กินนะคะทุกคนนี่ กว่าจะแบบว่าวิ่งหนี ลูกหนีผัวมาได้โอ้ย
ต้องไปฝากกับคนอื่นอีก
เออ ชีวิต นี่ นี่ยังพอได้อยู่
กินเลยเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
อ่ะ
อันนั้นน่ะอันนั้นน่ะกำลังสวยงาม สวยงาม อืม อะไร
เราต้องตัดเลย
ฮะ
เราต้องตัด
เออนั่นน่ะนั่นน่ะ <laughs> อุ้ยแฟงโทรมาแล้วอ่ะเดี๋ยวนะแป๊บนึงเราก็ประสบความสำเร็จอุ้ยตัวทากอันนี้ตัวทากเต็มเลย ดูดิ
อุ้ยแก่แล้ว
แก เออ
อุ้ย
เฮ้ยดู เอาได้ไหมแต่ว่ามันมันยังแข็งอยู่นะแข็งไหม
เอาไหมอ่ะ
หรือนิ่มแล้ว
นิ่ม
นิ่มเหรอ
วันเดียวก็นั่นแล้วอ่ะ
อืม ไม่รู้อ่ะเออปล่อยปล่อยปล่อยงั้นปล่อย
ปล่อยเขาไว้
ปล่อยฝังดินไปแสดงตรงนี้ตรงนี้มีอยู่ เฮ้ยนี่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 จะพาไปดูโอ้ยสองดอกนี่ปุ้ยเนี่ยข้างนี้ดอกหนึ่งตรงนั้นดอกหนึ่ง
มีอีกไหมข้างหลังรอบต้นเลย
เออใช่สำรวจดูสำรวจดู มันจะมีเป็นหมู่คณะ
อืม
ฮะ ว้าว วันนี้ในที่สุดเราก็ประสบความสำเร็จตรงนั้นอีกตรงนั้นอีกโอ้ ใช่ นี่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 โอ้ยตรงนั้นอีกโอ้ยสองดอกโอ้ย โอ้ยอันนี้อันนี้อันนี้โอ้ยนี่นี่ดอกดอกแม่ดอกดอกลูกนี่นี่ลูกน้อยๆเนี่ยกำลังโผล่มาเลยเนี่ย
เอาเลยเอาเลย
โอ้ยสวยงาม
แค่วันเดียวมันก็โตแล้ว
ใช่นู่นนู่นข้างขอนนี่อีกดอกนึงอุ้ย
โอ้
นี่โอ้ยตรงนี้เลยปักหมุดตรงนี้เลย
นี่ตรงนี้ค่ะ
โอ้ย
พี่ไก่ดีนะลงมาทางนี้
เออใช่เนี่ยเนี่ยโอ้ยเจอแล้วเจอแล้ว เฮ้ย ในที่สุด วันนี้เราก็ไม่เสียเที่ยวเปล่า อันนี้อันนี้แบบว่ายัง ยังไม่นั่นเลยอ่ะนี่นี่นี่อะไรของเรา งานของเราโอ้หมู่บ้านเห็ด อืมเพียบเลย เพียบเลยตรงนี้ วันนี้เราเดินกลับกันแล้วโอ้ยแบกไม่ไหว นี่ขนาดว่า ไม่ได้แล้วนะไม่มีไม่มีไม่มีนี่ให้เจอให้ดู ไม่มีไม่มีเพียบเลย อืม นี่ เรากำลังกลับบ้านแต่ก็ กลับมาเก็บค่ะเห็ดนางรม หลังจากที่เรา confirm confirm แล้วว่าใช่
ใช่จริงๆเหรอ
อ่าใช่จริงๆเนี่ยมันจะขึ้นตามต้นไม้เนี่ยนะสีขาวๆต้นสนเหรอหรือต้นอะไรเนี่ย
ต้น ไม่รู้
นี่นี่ทุกคน
ต้นอะไรนะ
อืม คล้ายๆเห็ดไอ้นี่เลยเห็ดนางฟ้านะ <laughs> ไหนอุ้ย สวยอ่ะสีนะ เฮ้ยสวยมากเลยแดดมัน ส่องพอดี ป่าเห็ดของเรา คงจะหมดซีซั่นแล้ว นี่ มีผู้ชายมารอรับแล้วค่ะทุกคน ให้ดูบรรยากาศ ป่าเห็ดของเรา นี่สะพาน มีผู้ชายมารอรับโอ้ยรู้สึกว่าเป็นคนสวยจัง <laughs> เฮ้ย
Guten Tag.
Guten Tag Guten Tag
What's wrong? You fall over.
Nein.
Hm?
Bye bye forest <laughs> ปีนี้คงจะหมด season แค่นี้ อันนี้คือผลงานที่เราไปเก็บมานะคะทุกคน โชว์โชว์ อันนี้เห็ด เห็ดเกาลัด อันนี้เห็ดไข่มุก เขาว่า เขาว่าทำน้ำพริกอร่อย เนี่ย แต่มันเละหมดเลยดูสิ แม่ไม่ได้แยกถุง ก็คือใส่ถุงรวมกันหมดเลย ก็โดนเจ้าพี่ใหญ่เนี่ย เอ่อ ตัวเห็ดผึ้งเนี่ยทับ เห็นไหมเห็ดผึ้งทุกคนก็ยังพอได้กินอยู่นะ แต่ว่ามันคงจะใกล้จะหมดแล้วฤดูกาลอ่ะในการเก็บเห็ดผึ้งอ่ะมันไม่ค่อยมีแล้วค่ะทุกคน ปีหน้าเราค่อยว่ากันใหม่ คือจะไปตั้งแต่เดือนกันยาเลยจะไปส่องดูกัน โอเค อัปเดตผลงานนะคะ เมื่อวานยังไง
มา มารีอยู่กับอายามาม่าพูดกับไปเห็นมาม่า
<laughs> น้าปุ้ยกับมาม่าไปหาเห็ด ไหนพูดใหม่สิ
ไมลี่ไมลี่ไมลี่ต้อง อยู่กับอายา
ใช่ แล้วมาม่ากับน้าปุ้ยไปหาเห็ดไปเก็บเห็ดในป่านะ แล้วมาม่าก็ค่อยไปรับ
โอเค
โอเค